ตัวเองเปลี่ยนไปรู้ตัวปะแต่ก่อนตัวเองไม่ใช่คนแบบนี้อะ
ก็ใจเย็นๆฟังเขาก่อนดี
ตัวเองไม่รักเขาแล้วเหรอ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอวะ
ไม่
พฤติกรรมทั่วไปของคู่รักมาถึงจุดที่เรียกว่าหมดโปรอาจถือว่าเป็นสาเหตุใหญ่ของการเลิกลากันของคู่รักในยุคนี้นะครับ แต่มีคู่รักคู่หนึ่งที่ไม่คิดเช่นนั้นครับเราไปพบกับเขาทั้งสองคนคุณสมพงษ์และคุณเก๋ครับ ทำไมทั้งสองคนนี้ถึงคิดไม่เหมือนคนอื่นครับ
อ๋อครับก็ พวกเรา เลิกกับแฟนเก่าเพราะว่าหมดโปรมาก่อนครับ
แล้วพอเราพบกันใช่ไหมคะเราก็เลยเริ่มจีบกันจากช่วงหมดโปรก่อนเลยค่ะ
เก๋ปะ
สมพงษ์ใช่ไหม มาสายขนาดนี้ไม่มาพรุ่งนี้ไปเลยอ่ะ
โหนัดสกายบ้าเหรอข้าวหลามคนละครึ่งทางดิ
พูดแบบนี้กลับบ้านไปเลยปะ หน้าแย่กว่าในโปรไฟล์ตั้งเยอะไม่ว่าสักคำเลย
ในเฟซนมยังใหญ่แหมของจริงก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ทำไมแต่งหน้าแล้วก็แต่งนมด้วยดิวะ
โกง
เออ
ดูฟ้องตำรวจ
แค่ประโยคแรกก็สดถึงใจเลยค่ะ
จะแดกอะไร
นี่ต้องหารด้วยปะเนี่ย
คือเรื่องเงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเราเลยครับหารดิ ให้เราจ่ายคนเดียวไง60-40
เฮ้ยแมนๆหน่อย80-20
ใจ10-30เราจ่าย service charge แกจ่ายภาษีโอเคไหม
โอเคดิว
Fair Trade
เจอผู้ชายติดเกมอีกแล้ว
ติดซื้อของในเกมด้วย
เอางี้ ก่อนนอนกินข้าวนั่งสวนห้ามเล่นได้ปะ
หุย ก่อนนอนด้วยเหรอ
เออ
งั้นไม่ถือของช้อปปิ้งให้นะ
อ้าว
เชี่ยตายเลยมึง
ผู้ชายสมัยนี้แม่ง
คือฝรั่งเรียก process นี้ว่า break the ice ครับหรือการละลายพฤติกรรมแต่ผมเรียกว่า life at first sight หรือสดแรกพบ มันทำให้ผมกับเก๋เนี่ย รู้จักธาตุแท้กันเร็วขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะพอเราไม่มีโปรให้กันตั้งแต่แรกนะคะเราก็จะไม่คาดหวังแล้วเราก็จะไม่ผิดหวังอีกเลยค่ะ
กินอะไรวันนี้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้แดกตีนเป็ดปะล่ะ
แดกตีนกูไหมล่ะ อะไรก็ได้ที่ไม่หวานไม่เลี่ยนไม่เผ็ดไม่เอาผัดไทยไม่เอาของทอดสุกี้ไม่เอาชาบูไม่อยาก
มินิมอลสัสๆ หลังจากใช้ชีวิตร่วมกันมีกระทบกระทั่งกันบ้างไหมครับ
ไม่เคย
เป็นไรกะ
กดวันครบรอบ1 ปีเสือกจำไม่ได้
เออขอโทษลืมเองอะ
ปีหน้าจะเป็นอีกปะเนี่ย
เป็น
เออจะได้ไม่คาดหวัง
กินอาหารญี่ปุ่นไหม
กิน
80-20
เฮียมึงยังจะต่ออีกเหรอ
เสร็จยัง
ยัง
แต่งอะไรนักหนาวะหน้าสดก็สวยอยู่แล้วอะ
เออ ว่างมากก็ไปตากยกทรงไป
มาสไรเดอร์
คือพอเราสดใส่กันตั้งแต่แรกอะค่ะ เรื่องที่มันควรจะเป็นเรื่องใหญ่ มันกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยค่ะ มองละ
มองหญิงดิ
มองมา
เอ็กนะ
เฮ้ย ถามจริง ตอนจีบเราอะ คบหวังแต่งหรือหวังฟันวะ
หวังฟันดิ แต่คบไปนานๆก็ หวังแต่ง
ใครจะแต่งกับแก
คนเราจีบกันนะครับก็เหมือน แต่งหน้าทำดีต่อกัน แต่สุดท้ายสิ่งที่พิสูจน์ว่า รักจะยั่งยืนแค่ไหนมันก็คือ หน้าสดของกันและกันนี่แหละครับ ทำมาเขินแหม ขอเลยละกัน
ขออะไรเล่า
ขอฟัน
โอ้โห Life at First Sight นี่ใช้ได้ผลจริงๆนะครับ คู่รักที่ดูอยู่ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อเดี๋ยวขอพักเบรกชมสิ่งที่น่าสนใจครับ
เฮ้ยหยุด มันต้องชมสิ่งที่น่าสนใจอะไรวะจะโฆษณาอะไรก็บอกเขาไปตรงๆโฆษณาออนไลน์สมัยนี้ก็อย่างเงี้ยอยากขายแต่ไม่กล้าสดที่รักจัด
ฟูจิชเนลครีม ครีมหอยทากผสมอะโลเวราลดรอยด่างดำจากสิวหมองคล้ำ การันตีด้วยยอดขาย 16 ล้านซอง มั่นใจเชื่อถือได้ว้า
ใช้ดีเช่นเดียวกับครีมไว้
โอ้โห ไอพวกของปลอมต่อหน้าต่อตาเลย ที่รัก จัด
จากพวกมึงต้องเจอนี่เจลหอยทากผสมกูต้าขัดผิวไว้ขัดหน้าผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วหน้าจะได้หน้าน้อยลงจบไหมจบ
สดได้ไม่ต้องเติมแต่ง